นี่เรามากองเกมล่าทรชนนะครับผม นักแสดงเรา รอ กันมาก
แต่ว่ามันเข้าไปข้างในอยู่ใน
นี่รอเข้าฉากนะครับผมเล่นกัน เก็บบอร์ดกันนะครับผม
เดินไกลไหม
ไปดู เย้
ได้แล้วไม่ต้องซื้อแล้วเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
แสดงว่ามี snowboard skill
พี่บีมลองวงใหญ่ๆก่อนนะแต่ว่าถ้าวงใหญ่ๆมันจะง่ายกว่า
ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากร้านเอ่อ เจ๊แดงนะครับ
มอขู คอหมู
คอหมูย่างเจ๊แดงครับขอบคุณ คุณบุ้งด้วยนะครับที่ส่งมาขอบคุณมากครับผมให้เราได้ หน้าตาของเจ๊แกนะครับ
ผม
รีบสั่งนะครับ อยู่เยอะนะครับผม ว้าว
กองถ่ายแมนๆไม่กินอะไรเลยกินแต่ไข่ ดู นี่ฮะลุมกินไข่กัน สวัสดีครับ
เอ้ย
ประกันไม่จ่ายนะคะ นี่นะพอปื๊ดไปนะแล้วหัวฟาดนะฟาดเลย นอนยาวเลย
มันต้องยังไงมันต้องยังไง เดี๋ยวนะจับไว้นะพี่เชล
ไข่ต้มไม่มีหรอ
นี่ไงไข่ต้มมีครับเตรียมไว้แล้วครับผม
มีมีเป็นไก่แล้วนะแฟนครับย่างไก่ไว้
หมู
แฟนหนึ่งแฟนขอแต่งงานด้วยเราหล่อมากเลยเพื่อน เฮ้ยเราเจอหมูไข่รถระยองเอาไปอ่ะที่มันวนไปตรงกลางแต่ข้างหลังเป็นไม่เป็นน้ำ
เอาไข่เจน
อ๋อ เฮียโคตรสไตล์อ่ะวันนี้ถ่ายหาแดกดีกว่า
เรียนหาเรียนเรียนลองหาเรียน
โอ้โหนี่ครับ โอ้โหหาเรื่องกัน
เจ๊แดง
หาอะไร
เจ๊แดงครับเขาส่งมาให้เราทานครับผมต้องขอบคุณเขาด้วยครับ
ใครเอามาครับ
เอ่อ ขอบคุณคุณบุ้งครับ
บุ้งใบหยกนั่นเองนะฮะ
เปิดหน่อยครับ
หน้าตาของเจ๊แกนะครับ
ครับผม
เปิดหน่อยครับผม
รีบสั่งนะครับ คิวเยอะนะครับผม
พักกล่องแล้วครับผม
ว้าว
ว้าวเปิดดีครับ อ๋อเปิดอย่างนี้ครับ
เอ๊ะ
เจ๊แดงนะครับผมใครอยากสั่งสั่งได้นะครับผม
เปิดทางไหนเปิดทางไหน อ่า
ของดีเปิดยาก
ผมเปิดไม่ถูก ลมมันพัด
ว้าวนี่ครับ
ลมมันตี
นี่ฮะ
อ่า
เย้เปิดได้เลยนะครับ นี่ครับ